เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง ยังไงก็ต้องขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ เอฟ ซี ไม่ว่า เราจะผ่านเรื่องราวกันมาเยอะแยะมากมายก็ตั้งแต่เรื่องโรคระบาด จนมาถึงสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ครูโด่งก็พูดเสมอนะครับว่า ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนถ้าคนเป็นอาจจะ มีอายุหน่อยก็อาจจะได้ยินอยู่ตลอดนะครับตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเศรษฐกิจแบบนี้ การดูแลตัวเองการจะใช้จ่ายเงิน ก็ต้องเซฟเอาไว้หน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเศรษฐกิจเป็นแบบนี้ไม่มีใครช่วยเหลือตัวเราได้ดีเท่ากับเราช่วยเหลือตัวเอง ยืนยันโดยตลอดนะครับไม่มีใครช่วยเหลือตัวเราได้ดีเท่ากับเราช่วยเหลือตัวเอง คลิปนี้ อี พี นี้ครูโด่งจะมาพูดถึงเหรียญสิบ บาทนะครับโดยเฉพาะเหรียญสิบ บาทปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มีทั้งรายละเอียดนะครับเดี๋ยวลองเข้ามาดูวันนี้ก็คงจะไม่ให้เป็นการเสียเวลาเยอะแยะมากมายนะครับแล้วมาดูกันว่าปัจจุบันนี้เราเล่นกันเท่าไหร่ เดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสครูโด่งจะหาข้อมูลที่เขามีการซื้อขายกันนะครับนำมาให้ชม เหรียญสิบ บาทปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ครูโด่งแนะนำให้เพื่อนๆพี่ๆน้องเก็บ ตั้งแต่ยังไม่มีราคาเกินหน้าเหรียญนะครับ เนี่ยตั้งแต่ยังไม่มีราคาเกินหน้าเหรียญปัจจุบันมีราคาเกินหน้าเหรียญแล้วนะครับ เหรียญสิบ บาทปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับจำนวนการผลิต หนึ่งล้านสามหมื่น เหรียญ หนึ่งล้านสามหมื่น เหรียญหนึ่งล้านต้นๆนี่เปรียบเทียบกับเหรียญหมุนเวียนก็ถือไม่เยอะนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยลำดับสี่ นี่ครับผม ด้านหลังก็เป็นวัดอรุณด้านหน้าก็จะเป็นในหลวงรัชกาลที่เก้าที่เป็นพระเศียรเล็ก นี่ครับผม เหรียญนี้ต้องยอมรับนะครับว่าเมื่อ ปีที่แล้วสิ กลางๆปีที่แล้ว ราคาขึ้นมาถึง สามสิบ บาท ห้าสิบ บาทต่อหนึ่งเหรียญนะครับ สามสิบ บาท ห้าสิบ บาทต่อหนึ่งเหรียญ แต่ว่าปัจจุบันนี้ถามว่ามีราคาเกินหน้าเหรียญไหม มีราคาเกินหน้าเหรียญนะครับ เล่นกันก็อยู่ตั้งแต่ สิบห้า บาทจนถึงไม่เกิน สามสิบ บาทนะครับ ปัจจุบันนี้ต้องยอมรับว่าราคาเหรียญราคาธนบัตรตกลงมาฮวบเลย คนที่เป็นพ่อค้านักสะสม ก็โอดควรกันเพราะว่าหลายคนก็ไปซื้อในช่วง ราคาสูง ไม่ใครละครับ ครูโด่งด้วยแหละ หนึ่งในนั้นน่ะ แต่ก็ได้ของมาครับในช่วงนั้น ตอนนี้ราคาตกลงมา ครูโด่งอยากจะบอกนะครับว่าการสะสมเหรียญสะสมธนบัตรครูโด่งพูดเสมอ เก็บของใกล้ตัว เก็บของใกล้ตัวนะครับ คือการออมด้วย แล้วถ้าเกิดเหรียญนั้นมีราคาเกินหน้าเหรียญเราก็ได้กำไร ครูโด่งถ้าใครเป็น เอฟ ซี จะเห็นว่าครูโด่งไม่เคยบอกว่า เฮ้ย ไปซื้อที่นู่นมานะ ซื้อที่นี่มานะ แต่ถามว่าช่วงนี้ราคาลง ใครที่พอมีกำลังซื้อได้ไหมก็ซื้อได้นะครับ ไม่ว่ากัน ซื้อได้นะครับ แต่ว่าอย่าไปหวังว่าซื้อมาเพื่อเก็งกำไร ซื้อมาเพื่อใช้ในการสะสมนะครับ แต่ถ้าเกิดวันหน้าราคาขึ้น ก็ถือว่าโชคดีไป ถ้าคิดแบบนี้ก็โอเคเนาะ ปี สี่สอง ปัจจุบันก็เล่นกันตั้งแต่ สิบห้า บาท ไม่เกิน สามสิบ บาทนะครับ นี่ครับผมก็ยังเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ครูโด่งแนะนำ หลีกเลี่ยงการใช้นะครับ การใช้การให้เด็ดขาด เพราะว่าเหรียญนี้มีราคาเกินหน้าเหรียญ แต่ครูโด่งก็ยังเชื่อหวังนะครับ แล้วก็คาดหวังว่าเมื่อเศรษฐกิจดีขึ้น พอนักสะสมเข้ามาอยู่ในวงการมากขึ้น ราคาเหรียญราคาธนบัตรจะสูงขึ้น การเก็บเหรียญ การเก็บของใกล้ตัว เป็นอีกส่วนหนึ่งของการออม แล้วการออมวันหนึ่งเมื่อเศรษฐกิจแบบนี้เหรียญพวกนี้จะช่วยเราได้ ใครติดตามเป็น เอฟ ซี ครูโด่งจะเห็นว่าครูโด่งพูดแบบนี้เสมอ สวัสดี ขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
You look into my eyes and felt a feeling that nothing got a dream like a sweet night. Hey, come on closer. Now I'm waiting for you, but don't hurry, oh slowly. Oh yeah.